กรณีแพทองธารแตกต่างจากกรณีพลเอกประยุทธ์เพราะไม่เกี่ยวกับปัญหาขาดความสุจริตซื่อสัตย์หรือจริยธรรมซึ่งรัฐธรรมนูญได้ห้ามไม่ให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปสรุปแล้วแพทองธารต้องห้ามดำรงตำแหน่งทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมหรือกระทรวงใดอื่นๆถึงจะถูกต้องไปแล้วไปเลยและไปรับ เผอิญมีท่านอดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกาและท่านก็เคยเป็นอดีตประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชื่อท่านวัส ติงสมิตรท่านมีความเห็นกรณีการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของแพทองธารไว้อย่างนี้ครับ ท่านตั้งปุจฉาไว้ว่าลูกน้องจะนำลูกพี่เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณได้อย่างไรเมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งแพทองธารเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอีกตำแหน่งเมื่อวานนี้แพทองธารจึงต้องถวายสัตย์ปฏิญาณในตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมในวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคือเมื่อวานนี้หากแพทองธารถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีเช่นสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นลูกน้องของนายกรัฐมนตรีจะนำแพทองธารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคนใหม่ซึ่งเป็นลูกพี่เข้าถวายปฏิญาณตนได้อย่างไรแพทองธารต้องห้ามดำรงตำแหน่งทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงใดๆมีรายงานการข่าวแจ้งว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เสนอโผปรับคณะรัฐมนตรีโดยเธอจะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในครม.ชุดใหม่เพื่อเป็นแผนสำรองหากศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้เธอหยุดปฏิบัติหน้าที่ในบทบาทนายกรัฐมนตรีโดยยึดแบบอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เคยครองตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมควบไปด้วยเมื่อศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีก็ยังคงมีสิทธิ์เข้าประชุมครม.และออกเสียงในที่ประชุมในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมได้ท่านวัดท่านมีความเห็นอย่างนี้ครับหนึ่งแพทองธารถูกร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยมีสาเหตุจากการขาดความซื่อสัตย์สุจริตและมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งก็เป็นสาเหตุเดียวกับการต้องห้ามเป็นรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นกระทรวงใดก็ตามดังนั้นหากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งแพทองธารเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแล้วสมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของวุฒิสภาสามารถเข้าชื่อร้องต่อประธานวุฒิสภาให้ส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยได้คณะกรรมการเลือกตั้งก็มีอำนาจส่งเรื่องนี้ไปศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยได้ด้วยเช่นกันตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสามสองในกรณีที่นายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีทั้งคณะก็ต้องพ้นจากตำแหน่งตามไปด้วยโดยปกติคณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งทั้งคณะรัฐธรรมนูญบังคับให้คณะรัฐมนตรีต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่เว้นแต่กรณีขาดความซื่อสัตย์สุจริตและมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงดังคดีนี้รัฐธรรมนูญห้ามนายกรัฐมนตรีอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแป ดวงเล็บหนึ่ง สาม กรณีแพทองธารแตกต่างจากกรณีพลเอกประยุทธ์ซึ่งถูกร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนื่องจากมีปัญหาว่าพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเกินแปดปีหรือไม่ในกรณีพลเอกประยุทธ์ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเกินแปดปีแล้วคณะรัฐมนตรีก็ต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเหมือนกันแต่คณะรัฐมนตรีรวมทั้งพลเอกประยุทธ์ก็ต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นมาใหม่จะเข้ารับหน้าที่เพราะไม่เกี่ยวกับปัญหาขาดความสุจริตซื่อสัตย์หรือจริยธรรมซึ่งรัฐธรรมนูญได้ห้ามไม่ให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปต้องไปแล้วไปเลยและไปรับอย่างเช่นกรณีของแพทองธารชินวัตรสรุปแล้วแพทองธารต้องห้ามดำรงตำแหน่งทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมหรือกระทรวงใดอื่นๆถึงจะถูกต้องที่สุดในความเห็นของท่านวัส ติงสมิตรครับ